ถ้าเลือกได้นี่ ลมกับฝนสิเอาหยังล่ะช่วงนี้ เป็นเด็กน้อยนักเรียน หน้าหนาวมา โอ้ย ขาแข้งมุ่นโอกโลก หยำบักพร้าวติล่ะ ถู ก่อนสิไปโรงเรียนเนาะ ถูขาถูแขน <laughs> หาบักพร้าวแห้งมาผ่า หยำบาด คายใส่มือบาด ถูไปนำขา ปีใดมันหนาวโดนนี่ ขาแข้งว่าแม่นเกล็ดงูสิง ว่าแต่มันเป็นนำหนาวมันบ่แม่น มันเป็นนำบ่อาบน้ำ <laughs> ว่าแต่มันเป็นนำหนาวแข้งขาแตกบ่แม่น มันเป็นนำบ่อาบน้ำ คือจั่งมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แรงแท้เดะ แม่บอกอาบน้ำ ยามหนาวนี่ ถือแส้ไล่พร้อมพู้นแหล้ว คือจั่งมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกับชีวิตเราพู้นเดะ โบราณเพิ่นว่า แฮ่งบ่อาบน้ำ นอนกลางคืนห่มผ้าอิหยังก็บ่อุ่น แม่นความเพิ่นอยู่เดะ มันหนาวแต่บัดอาบเท่านั้นล่ะ เพิ่นว่า คืออยู่ ฝืนอาบจักหน่อย นอนยามกลางคืนก็บ่หนาวแรง <coughs> เอาใจใส่มันพอสมควรเดะ เพิ่นจั่งเว้าเรื่องกรรมฐาน กรรมฐานนี่บ่แม่นว่าสิอยู่นำพระนำเณรแต่อยู่นำหมู่เราก็มี ผมเบิ่งติล่ะผม ขน เล็บ ฟัน กรรมฐานหนัง กรรมฐานหา อุปัชฌาย์เพิ่นว่า บัดนี้เราจะให้กรรมฐานแก่เธอ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ให้เธอไปปฏิบัติ เพิ่นเป็นหยังจึงเอาผม เอาขน เอาเล็บ เอาฟัน เอาหนังมาให้พิจารณา มันเป็นหน้าเป็นตาของรูปพรรณสันฐานของผู้คนทั้งหลาย มันงามกันอยู่หม่องนี้ได เสริมเติมแต่งกันอยู่หม่องนี้ได ขนงาม ขนหยังล่ะงาม ขนคิ้วติล่ะงาม โอ้ย คิ้วโก่งปานคันศร เพิ่นนั่นว่า คิ้วงาม ผมงาม โอ้ย ผมดำ เส้นงาม ผมเบิ่งผมว่าแม่นเส้นไหม เหลี่ยมยุบยุบนะ ย้องกันเห็นบ่ คันถ้าผมแห้งผมแตกปลายผมบ่ดีนะว่าซั่นซะ <laughs> ย้อง เล็บงาม เล็บงามคือเล็บอีหยัง เล็บกาบอ้อยเพิ่นว่านั่น โกงามออกสีแดงเหลือๆจักหน่อยเงาเล็บนั่นน่ะ มันซ้อนทีละบาด แต่งเล็บเห็นบ่ ไว้เล็บยาวๆ คุมื้อก็มีการต่อเล็บแต่งเล็บ นิ้วมือสิบนิ้วนี่สิบสีพู้นแหล้วเนาะ ติดกากเพชรเหลี่ยมยุบยับยุบยับ ผู้ใดได้เมียเล็บงามเนี่ย โอ้ย ผัวบ่ทนล้างถ้วยให้กินแล้ว <laughs> ไปล้างเองบ่ได้เด้ พระพุทธเจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ เอาของมวลหมู่นี้มาให้ผู้คนทั้งหลายพิจารณาเนาะ หมู่เราก็ลองพิจารณาเบิ่งตินะว่า ผิวเห็นบ่เพิ่นเอิ้นหนัง ผิว ผิวสวย ผิวพม่าในตาแขกเพิ่นว่า ว่าไปจั่งซั้น งาม ผิวขาวเหลืองเพิ่นว่า ดำแดงเพิ่นว่า ผิวคนผิวงาม แต่เรื่องผิวนี่ก็โอ้ย เข่นฆ่ากันครึ่งค่อนประเทศพู้นเดะ เหยียดผิวกัน พวกผิวขาวกับผิวดำแม่นบ่ สิสำคัญปานใด คิดเบิ่งติล่ะ ขนาดสีผิวซื่อก็ยังไล่ล่าไล่อันนี้กัน เอาพิจารณาเบิ่งคักๆนะ คุณเขามาให้เลือกแล้วว่าหันที่ถามสิเลือกเอาหยังระหว่างฝนกับลม <laughs> ฟังเทศน์มันต้องกลับมาเบิ่งเจ้าของเด้หมู่เฮาบ่แม่นว่ากรรมฐานที่ฝึกอยู่แต่กับพระนี่เด้ พระเป็นหน้าที่โดยตรงนั่นนะที่ต้องฝึกกรรมฐานญาติโยมทั้งหลายผู้ใฝ่ในธรรมก็ฝึกกรรมฐานเอาไปฝึกเตียแต่ผมมันเป็นไปตามความต้องการความปรารถนาของเฮาก็มีความสุขกันบ่แต่ก่อนคนก็รักสวยรักงามโอ้ยสมัยแต่ก่อนทรงผมมิตรไสบัญชาจังซี่ลือชัยจังซี่บ่ทันมีเยลบ่มีน้ำมันทาผมพอออกเพิ่นก็เอาแล้วเอาหมอนล้นตะเกียง <laughs> เอามาเฮ็ดผมงอแล้วงอกอยู่หน้าผากนี่เป็นคือเลขเก้า <laughs> ทรงผมมิตรไสบัญชาทรงผมเพชรชลาว่านี่ก็แต่ก่อนเนี่ยเราลงลาล่าก็เหมือนกับเป็นต้นแบบในการแต่งเนื้อแต่งตัวให้กับผู้คนทั้งหลายนะมันซ่อนตัดผมทรงนั่นตัดผมทรงนี่เห็นอีนางหนึ่งนะม้อยเราเกียบแม่นกูหลงผิดเราวะแต่กี้กูละมักเราว่าซั่นแต่เป็นสาวเป็นบ่าวเราแล้วคนผู้งามรูปหล่อว่าซั่นมันห่างกันไปหลายปีแล้วกูไปเห็นอีกบัดนี้โอ้ยเกียบเป็นกูลงไปเอาเราเป็นผัวมันวะหัวล้านเปิดเคิก <laughs> หัวล้านเปิดเคิกนี่นะเกียบเป็นกูหลงผิด <laughs> พิจารณาเบิ่งเนาะ <laughs> แต่ผมมันแตกปลายผมมันงอกผมมันเนี่ยก็มีปัญหาอีกเนาะผมมันหล่นมันร่วงไปก็เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์จึงมีพวกปลูกผมยาย้อมผมยาสระผมเฮ็ดไม้คนดูแลรักษาสิ่งที่เจ้าของฮักเอาไว้อวดไปอ้างกันนะคนบางคนเข้าวัดก็บ่อยากถอดหมวกพุ่นแหล้วพยานก็เห็นหัวล้านเพิ่นนั่นนะ <laughs> พระเห็นบ่ทิดมิสโอะอันนะสี่บาทห้าสิบนั่นเราสิโกนผมอยู่เรื่อยนะ เราก็เทศน์ให้แต่คนปล่อยวางมาคิดเบิ่ง หายใจเข้าสมายคนญี่ปุ่นบอกภาษาไทยเนาะ หายใจออกสมายเนาะ <laughs> แต่ว่า เทศน์บ่ให้คนยึดติดในรูปพรรณรูปลักษณ์ความสวยความงาม เฮ็ดเฮ็ดให้มีตามมีตามได้ตามปรากฏ แต่เราเพิ่นโกนผมอยู่ตลอด บ่อยากให้คนเห็นหัวล้าน บ่อยากให้คนเห็นผมงอกเจ้าของ ปิดบังไว้โดยการโกนถิ่ม เอาไปมา มันมีแต่ธรรมะอยู่ปาก มีแต่ธรรมะอยู่นำความเว้า ธรรมะความจางคายออกไปจากการยึดติด ในกรรมฐานหาบ่มี มันก็เลยไหล ไป ออกไปสู่เพศฆราวาส บัดนี้พอไปพ้อกับ ได้เมียตัวบาด เป็นบุพเพสันนิวาส แต่ว่าเราออกมาออกข่าว เรามาแถลงข่าว แต่ว่ากับเมียเราเป็นบุพเพสันนิวาส <laughs> ไปจังซั่น เฮาก็เบิ่งติล่ะหมู่เฮามีผมเป็นจั่งใด ผมนี่ก็ส่ำดงของสัตว์ชนิดหนึ่งคือกันเด้ เห็นบ่ อิหยังล่ะเหาอันติล่ะ <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ไข่เหาเกาะอยู่ผมว่าแม่นฮังแตน <laughs> เอาหวีเสนียดนะหวีออก โอ้ย ให้ก็เคาะปวกออกจากไม้เอาโลดนะ เด็กน้อยสมัยแต่กี้ เฮ็ดจั่งใดบาด เครื่องใช้เครื่องสอย ยาแฟทรงแฟซ่าก็บ่มีปานใดแหละ ตำใบบักเขือบติล่ะ หมักน้ำไว้แม่ จับไป ไห้กากกาก เอาไป เอาน้ำแช่ใบบักเขือบมาเด้อ หมกใส่หัวไว้ ฆ่าเหาเพิ่นว่า สารพัดอย่างได้แล้วสิมาอยู่นำเฮานั่น นั่นเห็นบ่ เบิ่งติล่ะผมมันแม่นจั่งใด เหามันก็สิว่าแม่นบ้านอยู่เมืองเขานอนมันแต่เอาไปอยู่หั่นนะ ขนบาดเห็นบ่ ขนร่วงขนหล่นไปขนคิ้วขนหยังแต่งไปบาดโกนถิ่มไปสักคิ้วสามมิติสี่มิติหกมิติ คนคู่มื้อนี้เบิ่งหน้าว่าซั่น โอ้ย บ่จักห้อยตีนไก่พุ่นแหล้ว บ่สิว่าตีนกาแล้ว แต่ว่าคิ้วก้องของน้องนะ จักสิว่าจั่งใด คือพี่ไม่ออกเพิ่นสิมาขอบวชนำ มายามใดเฮาก็ว่าบวชบ่ได้ดอก เจ้าไปปฏิบัติอยู่บ้านพุ่นซะ บ่ต้องมาบวชหรอก เฮ็ดเอา ศีลก็รู้จักแล้วละ เลิกงดเว้นอิหยังก็ปฏิบัติเอา เขาก็เฮ็ดนำอยู่แล้วก็สงสัยแล้วก็เลยถามเป็นหยังขนาดยังสิบวชบ่ได้ บวชบ่ได้แล้วเจ้ามาสิคือแต่มาโกนผมออกสิไปนั่งเป็นเมซี่ คิ้วสีชมพูกองของน้องอยู่เฮ็ดจังใดว่าซั่นเขาก็สิถามว่าแม่ชีมาแต่บ้านใดว่าซั่นเขาก็สิว่าตัวว่าซั่นดอก เราไปซักคิ้วถาวรสีชมพูก็ติล่ะ เด้อ <laughs> เป็นจังซั่นดอก พระพุทธเจ้าโอ้เพิ่นมีความชาญฉลาดสติปัญญาเพิ่นให้เฮาพิจารณาของเรานี่เห็นบ่ ขนคิ้วคู่มื้อก็ธรรมดาซั่นบ่ คิ้วเขียนเอางาม หมอลำหมอร้องทำที่เขียนคิ้วแล้ว เปล่าแน่ก็เขียนคิ้วไปต่างกันเพิ่น ถ้าคิ้วเฮ็ดบ่ดีหน้าตาก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนทรง คนหัวล้านบาดตะกี้ เราชื่อสิงอ่อง เราชื่ออ่องซื่อๆนั่นละ แต่ว่าเรามักลักเล็กขโมยน้อย ของคนนำบ้านนำเมืองเฮานี่ล่ะ เขาก็เลยเอิ้นสิงพวกนั้น เขาก็เลยเอิ้นสิงอ่อง เราคนหัวล้านบาดนี้โอ้ยแล้วสิไปวรินทร์นโมเนี่ยนั่งหวีผมจังสิว่าเป็นชั่วโมงพุ่นดอก คันว่าหลายกว่านั้นเนาะ ข้องหวีทั้งงอนดึงมาทางหน้าเนาะ <laughs> เพราะมันมีอยู่ทั้งงอนพุ่นดอก หวีทั้งงอนดึงหีดมาปกหัวล้านทางหน้าไว้ดึง เห็นภาพบ่พระเจ้า <laughs> หมู่เขาก็ท้าที่เราว่าเพิ่นสิไปเที่ยวงานปีใหม่ ถ้าเพิ่นสิหวีผมแล้ว อ้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า ย่างลงบันไดลมพัดแวบเดียวไปทั้งงอนเบิดคือเก่าโอ้ยเพิ่นว่า หวีผมยากว่าซั่นก็ว่า ปานสิงอ่องหวีผมเนาะก็ว่าแต่ส่วนเฮ็ดหยังแต่ว่ายากกันนะโอ้ยปานสิงอ่องหวีผมเนาะนั่นยากนำขนเห็นบ่ ยากนำผมเห็นบ่ พิจารณาบางทีล่ะเฮา ยากนำเล็บบาดนี้ คู่มื้อนี่เห็นบ่ไปต่อเล็บไปทำเล็บ เขามีสร้างเสริมสวยทำเล็บนั่นทำเล็บนี่ก็ไป นี่เฮ็ดให้มันสวยมันงามเพื่ออวดเพื่ออ้างกัน เล็บมันให้โทษบาดเล็บขบเพิ่นว่า เล็บฉีกเพิ่นว่า เล็บเฒ่ามามันน่ะเล็บหนาขึ้นเรื่อยเด้บ่คือว่าเขาเป็นเด็กน้อยคนหนุ่มคนสาวเด้เล็บเฒ่าเล็บเมืองกันหนาขึ้นเรื่อย ตัดก็ยาก ขอบเล็บดำอยู่ปื้อปื้ออยู่สิว่าจังใดคือจังพระเฮานี่คือกันเด้อ เฮ็ดเวียกนั่นนำนี่ทำไปเพิ่นลืม ลืมตัดเล็บมือเพิ่นไปงานในบ้านบัดนี้เอามา นบมือเจริญพระพุทธมนต์เห็นเล็บเจ้าของดำมันสินบจังซี่ก็ย้านคนเห็นมันนบจังซี่ <laughs> กำไว้ย้านคนเห็นเล็บดำนั่นนะพิจารณาเบิ่ง นี่เรื่องเล็บก็ทุกข์แล้วมันปานนี้เห็นได้ว่าจังใด เล็บเท้าเป็นจังใดบาดนี้ ฟันนี่โอ้ยจักสิว่าจังใด โอ้ยฟันงาม ฟันเรียงกันเป็นเม็ดข้าวโพดใช่ไหม ฟันเหลืองก็ไปฟอกให้มันขาว ฟันห่างก็ไปจัดเอาลวดอยู่หั่นแล้วจองเอาลวดจองแขวใส่กันอยู่หั่น จักเท่าไรเดือนเป็นปีจังไปถอดเดี๋ยวก็ว่าหมอนัดเบิ่งฟันเดี๋ยวก็ว่าหมอนัดเปลี่ยนลวดอยู่หั่น ตอดเล็กตอดน้อยกินเงินเฮาอยู่หั่น ปันโจรพุ่นเด้อสิว่าจังได๋นั่นทุกข์นำของเรานี่เห็นบ่เห็นความทุกข์บ่ นี่ทุกข์นำเปื่อยให้มันสวยมันงามมันยังทุกข์ส่ำนั้น ทุกข์ยามมันเจ็บมันปวดบาดใส่ของใส่ของสอยมันก็มีอายุใส่งานของมัน หลวงพ่อไผ่นี่ฟันบ่มีได้มีแต่ฟันควายคู่อยู่นี่ <laughs> รู้จักเยอะละฟันควายไปเตือง <laughs> ฟันควายกับฟันค้อนนั่นล่ะ <laughs> ควายก็เล็กก็เล็กอยู่นี่นั่นน่ะ มันเจ็บส่ำใดของอะไรที่เฮาหักมันมันยัง เวลามันเปลี่ยนแปลงไปบ่เป็นดังความต้องการของเฮา มันให้ความทุกข์ทรมานเสียบแทงมาหาหัวจิตหัวใจเฮาคือหยังตัว ทุกข์นำแขวก็ทุกข์ทุกข์นำผมก็ทุกข์ทุกข์นำขนก็ทุกข์ ทุกข์นำเล็บก็ทุกข์ ทุกข์นำหนังก็ทุกข์ ทุกข์อยู่ว่าปานนี้ หาวิธีการดูแลป้องกันมันนี่นี่ลมหนาวมานี่หาวิธีการบ่ให้ บ่ให้ขาแตกบ่ให้แข้งแตกแล้วว่า หนักเข้าไปกว่านั้นอีกสมัยตะกี้โอ้ยมันไปฟันกกติ๋วไว้ ถ้าตกยามหนาวยามแล้งมาส้นสนองแตกมาแม่หน้าท่ามมานี่ <laughs> เจ็บบาดย่างไปก็ยากเห็นบ่ล่ะ ทุกข์แล้วมันบ่เห็นบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้สอนไกลเลยว่าพุทธเจ้า เพิ่นสอนมาหากายเฮาคู่คู่คู่คนนี่ล่ะเบิ่งติล่ะมันเป็นตาเบื่อหน่ายเป็นตาอันนี้มันอยู่บ่ แล้วอยากมาเกิดอีกอยู่บ่ ฮะ เบิ่งคักๆพิจารณาเบิ่ง กรรมฐานหาเนี่ยไปพิจารณาเบิ่ง เบิ่งคักๆเห็นเห็น ทุกข์แล้วมันส่ำใด อยากให้มันงามก็ หาเงินหาทองมาตบแต่งมันให้มันงาม มันเสื่อมมันโทรมไปแต่งอย่างไรมันก็บ่ขึ้นแล้วบาดนี้ แต่เข้าใจกับใครแน่ นี่คือทิศมิสโอะว่าได้เด้ พระเฮาก็ได้โกนผมอยู่เรื่อยอย่าแต่ก็เห็นหัวล้านอย่าแต่ก็เห็นผมงอก <laughs> หายใจเข้าสบายอยู่หั่นบ่มันทาเด้ มันสึกไปเลยเมียเพิ่นว่าเป็นหมู่เพสันนิวาสนี่ได้มาเจอกันเป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนว่าไปก็ดีแล้วโอ้ยอ้าวปล่อยฟังไปแล้วละ